สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ 75,500 บาทเท่านั้นนะคะ รถเก๋ง TOYOTA VIOS เกียร์ธรรมดาค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะทุกท่าน ไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาวิ่งดีมากๆนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ขับขี่ดีนะคะทุกท่าน พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ เบาะภายในนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆเลยนะคะ แผงข้างก็ยังสวยๆอยู่ ภายในยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ทุกท่าน ภายนอกก็ยังโอเคค่ะ ถึงแม้ว่าสีภายนอกนะคะ จะมีริ้วรอยบ้างก็ตามอายุการใช้งานเนาะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ เครื่องเสียง ซี ดี ยู เอส บี ใช้งานได้หมดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ นี่เป็นภาพเบาะภายในกันนะคะทุกท่าน ภาษีพรบนะคะ ปี หกห้า เลยนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยค่ะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ รถ ตัวรถนะคะ ก็บอดี้เดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะคะ สีสันก็ตามสภาพนะคะ มีริ้วรอยบ้างแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะคะทุกท่าน ช่วงล่างดีค่ะ มีเพลาแค่เริ่มดังข้างเดียวนะคะ เกียร์เข้าดีอยู่นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ ภายในก็สวยๆอยู่นะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 75,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะ เจ้าของบอกขอเป็นเงินสดนะคะ ถูกใจคุยราคาหน้ารถได้อย่างเดียวนะคะทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ไทรน้อยนะคะทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อเจ้าของนะคะ สามารถคุยรายละเอียดโดยตรงนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ โทรไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ TOYOTA VIOS เกียร์ธรรมดาค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ